อยากทดลองเรียนฟรีต้องทำยังไง ไม่ยากเลย เพียงแค่น้องๆ ค้นหาคำว่า online.smartmathpro แล้วกด enter น้องๆ ก็จะเห็นเว็บไซต์ของเราขึ้นเป็นอันแรก แล้วกดคลิกเข้าไปได้เลย เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ smartmathpro แล้ว น้องๆ ก็คลิกเข้าไปที่แบนเนอร์ทดลองเรียนฟรีที่สนใจอยากเรียนได้เลย ซึ่งคอร์สทดลองเรียนฟรีของเรา ราคาจะขึ้นเป็น0 บาทนะ หลังจากนั้นน้องๆ ก็คลิกที่ปุ่มสมัครเรียนคอร์สนี้ คอร์สที่น้องๆ สนใจทดลองเรียน ก็จะเข้าไปอยู่ในตะกร้าของน้องๆ ทันที เมื่อคลิกที่ปุ่มดำเนินการสั่งซื้อแล้ว เราก็จะให้น้องๆกรอกข้อมูล เพื่อลงทะเบียนยืนยันก่อน หลังจากนั้นให้น้องๆ อ่านข้อตกลงและเงื่อนไข แล้วค่อยกดยอมรับ step ต่อไปก็คลิกที่ปุ่มสั่งซื้อได้เลย ก็จะขึ้นหน้าคอร์สที่น้องๆ เลือกไว้แบบนี้เลย เพียงเท่านี้น้องๆ ก็สามารถทดลองเรียนฟรีได้ถึง 2 ชั่วโมงเต็มๆ กันแล้ว ส่วนเรื่องของเอกสารไม่ต้องห่วง เราจะมีไฟล์ไว้ให้ดาวน์โหลดกัน ทั้งเนื้อหาการเรียน ทั้งแบบฝึกหัดทบทวน พี่ปั้นแจกให้น้องๆ ไม่อั้น และคลิปที่น้องๆ จะได้เรียน ก็เป็นส่วนสำคัญที่มาจากคอร์สจริงทั้งนั้นเลย ฟรีแล้วยังดีขนาดนี้ ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ที่ online.smartmathpro